เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
เก้านาฬิกาสิบสามนาทีอนุทินตรวจรับมอบวัคซีนไฟเซอร์ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสขอบคุณรัฐบาลสหรัฐช่วยเหลือประเทศไทยสู้โควิด สิบเก้า ย้ำกระจายตามแผน เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีทั่วโลกติดโควิด สิบเก้า ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสาม ล้านคนเพิ่มขึ้นกว่า หกจุดห้า แสนสหรัฐยอดติดเชื้อยังพุ่งกว่า แปดหมื่น คนต่อวันไทยขยับขึ้นลำดับ สี่สิบสี่ เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีนายกรัฐมนตรีขออภัยโทรสายด่วนติดขัดให้กสทช.ช่วยดูบอกหากติดโควิดให้ติดต่อโรงพยาบาลสนามใกล้บ้านย้ำไม่อยากให้เกิดความสูญเสีย ล่าสุด เก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกำลังเร่งตรวจสอบหาตัวมิจฉาชีพแหกจองคิววัคซีนโควิดขายต่อให้ประชาชนชงตั้งคณะพนักงานสอบสวนทำคดี
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup